อ๋อมุมนี้ก็เห็นทั้งหมดแล้วล่ะนะ สวัสดีครับทุกท่านครับพบกับช่อง YouTube ครูจัดให้ฟรีสไตล์ครับวันนี้จะพามารีวิวอะไรนะครับ <laughs> นี่ครับสินค้าเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่สั่งมาแล้วก็ไม่อยากให้ท่านผู้ชมพลาดนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าบางท่านก็อาจจะมองหาเหมือนผมอยู่แต่บางท่านมองไม่มองหาก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยเขาก็มองหาอยู่ใช่ไหมอยากมีไว้เนี่ยอย่างชั้นวางของเนี่ยชั้นเก็บของใช่ไหมตามรูปนะครับแต่ตรงนี้ ไม่มีรูปครับแต่ว่าเหมือนจะมีเนี่ยครับเป็นแผ่นๆแล้วก็จะมีฝาปิดเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปประกอบกันสั่งมาอยู่2อย่างนะครับชิ้นงานเป็น พลาสติกทั้งหมดนะครับนี่ก็เป็นพลาสติกนะครับนะเป็นพลาสติก ส่วนอันนี้ก็เป็น พลาสติกเช่นเดียวกันนะครับเป็นพลาสติกเช่นเดียวกันงั้นก็อุปกรณ์ก็นี่แหละครับตามเนื้องานตามราคานะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำกันแล้วก็ เห็นว่าเป็นราคาที่ไม่แพงนะครับหลักร้อยกันทั้งนั้นเลยแต่ว่าท่านผู้ชมก็ เลือกเอาแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์สินค้าไว้ให้ถ้าท่านผู้ชมดูแล้วท่านผู้ชม เห็นแล้วว่ามันเอาไปใช้งานได้นะครับถ้า เอาไปใช้งานได้ดีก็ลองกดเข้าไปดูว่าราคาเป็นเท่าไหร่นะครับก็บางทีราคามันก็ไม่ได้ว่าอยู่นิ่งเนาะมันก็แล้วแต่วันแต่เขาเรียกว่าอะไรแต่ส่วนลดแล้วแต่ส่วนลดของแต่ละคนด้วยอะไรเงี้ยก็เข้าไปกดดูไม่แพงแน่นอนหลักร้อยแน่นอนนะครับหลักร้อยกล่องละหลักร้อยนะครับก็เข้าไปดูเอาเดี๋ยววันนี้จะพามาดูใกล้ๆแล้วก็จะพาไปประกอบกันนะครับกับชิ้นงานที่สั่งมานะครับ มันมีเราขนาดเรายังสนใจเรายังซื้อมาคนอื่นเขาก็น่าจะมีคนสนใจถูกไหมก็เลยนำมาประกอบมารีวิวให้ดูว่ามันน่าใช้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจของ หลายๆคนหลายๆครอบครัววันนี้นั่งอยู่ในครัวนะครับก็ ไปเดี๋ยวไปติดตั้งกัน อันนี้ นะครับขยับกล้องมาใกล้ๆให้ดูนะครับนี่ครับก็นะครับเนื้อพลาสติกนะครับ ก็เนี่ย ประมาณ นี้แหละนะครับถามว่าเป็นยังไงก็ ประมาณนึงครับนะแข็งประมาณนึงก็ตามราคานะครับ อันนี้ตามราคาก็ใครสนใจนั่นแหละก็บอกแล้วเดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้เผื่อคนสนใจนะครับนี่ก็เจ้านี่ก็เป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวเรามาประกอบชิ้นงานเจ้านี่ก่อนเลยเดี๋ยวอันนั้นเอาไว้ก่อนนั้นน่าจะง่ายแต่อันนี้น่า จะซับซ้อนหรือยังไงไม่ทราบเพราะว่าอันนี้เก็บไปก่อน เพราะว่าค้นมาดู มันมีล้อด้วยนะครับอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่มาดูใกล้ๆเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เดี๋ยว <laughs> มองไม่เห็นกล้องเลยนี่เป็นอย่างนี้เลย นี่เป็นอย่างนี้ นะครับการประกอบเขาก็แนะนำไว้แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไป นี่ไง การประกอบของเขา เราก็ดูตามนี้แล้วก็ประกอบไปเดี๋ยวคลิปมันก็อาจจะยาวหน่อยก็ชมกันไปด้วยกัน นะครับนะเดี๋ยวเราไปประกอบกันครับโอเคไปลุยกันเลยครับก็มาเริ่มกันนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็เอาล้อวางไว้ก่อน มันมีอันนี้มาก่อนเราต้องมาสำรวจก่อนเนาะ มันก็น่าจะเป็นยังไงเดี๋ยววางไว้ก่อนวางไว้ก่อน ใจเย็นๆค่อยๆประกอบค่อยๆดูไปนะครับเพราะว่าเรายัง ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร2 ชิ้นแล้ว3 ชิ้นนี้ชิ้นนี้กับชิ้นนี้จะเหมือนกันนะครับ ชิ้นที่4คืออะไรเขาไม่ทราบ โอเคเดี๋ยวนี้ไป นี่มาดูก่อนว่าล้อมันอยู่ตรงไหนอันนี้รูมีรู4 รูนะครับ อันนี้หลังมีรูไหม มีรูเหมือนกัน อันนี้อยู่ด้านบนใช่ไหม เดี๋ยวดูแล้วมันจะอันนี้กับอันนี้เหมือนกัน ส่วนอันนี้จะไม่เหมือนชาวบ้าน นะครับเปิดลงเลยดีกว่า ปึ๊บนี่ เป็นไงต่อเนี่ย อ๋องัดขึ้นอย่างนี้เนาะ นี่ อ๋อต้องนี่เห็นไหม ต้องเสียบเข้าไปในไรเกาะมันก่อนนะครับเอาคว่ำลงก่อนแล้วก็ยัดเข้าไปให้ได้ก่อน เห็นไหมนอกกล้องนี่ ไม่ทราบว่าเห็นกันไหมเพราะผมทำงานคนเดียวเลยตอนนี้ไม่มีผู้ช่วยเพราะว่าแม่บ้าน เลี้ยงลูกอยู่ เขาถ้ามานี่ก็จะวุ่นวายนะ เดี๋ยวก็จะมาวุ่นวายวิ่งหน้ากล้องเต็มเลย <laughs> บีบเข้าไปนะครับบีบเข้าไปนี่ก่อน แล้วก็น่าจะบีบเข้าไปอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวแรกๆอาจจะประกอบผิดประกอบถูกแต่เวลาตัดต่อก็น่าจะดีเอง ขึ้นยากเลยนี่ นี่อาจจะเป็นฝาตู้เนาะฝาตู้อย่างนี้นะครับเปิดอย่างนี้นี่หน้าด้านหน้านั่นก็จะใส่อะไรก็ได้นี่ใส่น่าจะมีฝาปิดอยู่ ระวังนิดนึงครับตรงนี้ ขึ้นให้ใส่ต้องใส่ให้ได้ อย่างนี้ งึบ งึบนี่ ตรงนี้จะขึ้นมาได้ไหม นี่ก็จะขึ้นมาอีกได้ อย่างนี้เนาะ อ๋อ นี่ฝามันอยู่ข้างในนี่ ขึ้นมาแล้ว นี่ก็ประกอบเหน็บเข้าไปตรงนี้นะครับ โอ้ ก็ไม่ยากเนาะ นี่ทำให้เป็นกล่องนี้ ไม่ยาก ไม่ยาก อย่างนี้แล้วกัน เอาวางไว้ก่อน นี่ออกมานี่ก่อน มาดูกันใกล้ๆ กัน นี่ เอา นี่ กบมันเข้าไปครับ ยัดมันเข้าไป ยัดมันเข้าไป นี่ ได้แล้ว เริ่มเป็นกล่องแล้วนะ ระวังตรงนั้นหน่อย ก็พยายามฝามันปิด ฝามันเปิดบ่อย นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ เสียบมันเข้าไปให้แน่นๆ ครับ นี่ โอ้ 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 เนี่ย อันเนี้ย อันนี้มันก็จะมีตัวอันนี้อยู่นะครับ นี่ นี่อยู่ เดี๋ยวเราค่อยไปลองไปดูว่ามันอยู่ตรงไหนกันบ้าง นี่น่าจะเป็นแม่เหล็ก แม่เหล็ก นี้ก็คงจะเป็นหูจับ หูจับอย่างนี้ จับอย่างนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นที่มันอยู่ด้านในหรือเปล่า น่าจะอยู่ด้านไหน เดี๋ยวศึกษากันแป๊บหนึ่ง งั้นก็ดูคู่มือให้ละเอียดก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> มาครับ ทีนี้เราก็เริ่มรู้แล้วนะครับ รู้แล้ว <laughs> รู้แล้ว ตอนแรกนึกว่าเจ้านี่จะอยู่ทางหน้านี่ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้จะอยู่ด้านข้างครับ นี่นะ ด้านข้าง ก็จะน่าจะอยู่ด้านบนนี้นะ ก็รออันอื่นหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยลองดู แต่ว่าแน่ๆ คู่มือเขาบอกว่ามันประกบอยู่ด้านข้างอย่างนี้นะครับ นี่ตรงนี้ประกบด้านข้าง เอาสองจุดอย่างเงี้ยลงมาข้างล่างอย่างนี้นะ เพราะว่าอย่างนั้น เอาแต่ไม่เข้าเนาะ มันต้องขึ้นไปอย่างนี้ ถูกไหมนะ เดี๋ยวลองดูก่อน เดี๋ยวว่ากัน ทีนี้เรามา อันนี้ก็คือใส่นี่เข้าไปเลยง่ายๆ ครับ ส่วนหมุดนี่ก็ยัดเข้าไปในรูนี้ เดี๋ยวเราจะมาปักหมุดเข้าไปเลยครับ นี่นะ นี่เป็นแม่เหล็กครับ มันก็มีรูให้อยู่แล้ว ก็เสียบมันเข้าไปอย่างนี้ นี่ มันก็ไม่ได้ยาก มันแน่นะครับ เป็นแต๊บๆ มันก็จะมีแต๊บๆ ของมันนะครับ แน่ น่า ตับ ตับนะ มันจะเป็นแม่เหล็กดูดนะครับ เหล็กดูด นี่ก็เสียบมันเข้าไปง่ายๆ ครับ เสียบเข้าไปเลย เนี่ยครับ ค่อยๆ เสียบนะ ใช่ไหม ค่อยๆ เสียบเข้าไป ก็จะ โอเค ทีนี้ ก็ใส่ล้อมันเข้าไปครับ ใส่ก่อนเดี๋ยวมันสูงมันจะใส่ลำบากหรือเปล่างั้นใส่ไปเลยดีกว่า เนี่ยล้อ ลองชันขึ้นดูนี่เสียบเข้าไปเลย ค่อยๆดันเข้าไป เรียบร้อย ค่อยๆดันเข้าไป โอ้ยทำไมอันนี้มันเข้ายาก ใช้พลังอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ใช้พลังอยู่เหมือนกันนะครับ มันก็ไม่ใช่ว่ามันง่ายนะ <laughs> ในการเสียบเข้าไปดิ ใช้แรงหน่อยใช้แรงหน่อยนะครับก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอกครับผู้หญิงก็ ทำได้อยู่นะครับ ก็ยัดเข้าไปครับ ยัดเข้าไปอย่างนี้ครับ นี่ก็จะเป็นแม่เหล็กดูดเข้าไป เลื่อนได้แล้วนะครับเปิดได้อย่างนี้ครับ เห็นไหม มาแล้วแบบมาแล้ว <laughs> ทีนี้ มีล้อด้วยค่ะ แล้วมันจะวิ่งไปไหนไป
ไปยังไง
มาลองมาดูอันที่สองเนี่ยอันนี้อย่าเพิ่งใส่ก็ได้อันนี้ ดูก่อนว่า มันลายไหนเดี๋ยวเราทิ้งใส่นี่ไว้จริงๆ นะทีนี้ก็เอานี้ไปทางนี้ก่อนนะเดี๋ยวกล้องมองไม่เห็น นี่มาดูไอ้นี่ครับ นี่ดูว่านี่ก็จะเหมือนกันครับประกอบขึ้นเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันทุกอัน นะครับขึ้นแล้วก็ข้างล่างก็ขึ้นเหมือนกันนะครับเอาขึ้นไปเอาขึ้นไปเหมือนกันกับข้างบนนะครับ เดี๋ยว เราจะ ทำเหมือนกับตัวแรกนะครับ เพื่อไม่เป็นการที่จะให้คลิปยาวมากเดี๋ยวเราจะ มาดูไทม์แลป ได้ไหมหรือยังไงหรือค่อยไปเลียวบอก นี่ครับก็ค่อยๆดันขึ้นไปนะครับข้างล่างมีอุปกรณ์อะไรบ้างนี่ นี่ดันลงไปให้มันดีๆเวลาขึ้นมาจะได้ไม่มีปัญหาอย่างนี้นะครับขึ้นได้แล้วนะครับ นี่ก็ประกบกันค่อยๆดันนะครับตรงนี้ นี่ค่อยๆดันให้มันเข้าล็อกของมันนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับค่อยดันเข้าไป แล้วค่อยกดให้มันแต่ฝั่งนี้จะเป็น ประตูใสเนาะใสๆอย่างเงี้ยตรงนี้ฝั่งนี้จะเป็นใส ทีนี้มาดู ทีนี้แม่บ้านสั่งมาเขาจับไปไว้ตรงไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเอาขึ้นมาดูซินี่ขึ้นมา ก็จะมีอุปกรณ์ เหมือนกันเลยนะครับอุปกรณ์เหมือนกัน อุปกรณ์เหมือนกันเลยนะครับอุปกรณ์เหมือนกันเลยก็เหมือนเดิมครับสูตรเดิมก็ค่อย ค่อยดัน ค่อยดันให้มันเข้าล็อกของมันนะครับว่าถ้ามันไม่เข้ามันจะหลุดนะครับ นี่ ค่อยกดนี่ นี่ ใสๆอย่างนี้ ก็เดี๋ยวไปดูว่าเขาจะ ต่อกันขึ้นไปยังไงต้องไปดูเนี่ยมันน่าจะใช้ตัวนี้เป็นตัวล็อก นะครับน่าจะใช้ตัวนี้เป็นตัวล็อกข้างบนเดี๋ยวเราไปลองดูกันแล้วก็จะทำเป็นจะถ่ายเป็นภาพไทม์แลปให้ดูส่วนเจ้านี่ก็เดี๋ยวเก็บเลยก็ได้เก็บวางไว้แถวนี้ก่อนมันได้อยู่รู้อยู่ แต่ก่อนอื่นต้องล็อกตัวนี้ไว้ก่อนเพราะว่ามันชอบเปิดประตูแล้วมันจะ รบกวนเวลาเราประกอบมากกว่านะครับงั้นเราก็ เสียบเข้าไปเลยครับเสียบเข้าไปเลยนี่ เสียบเข้าไปในรูตรงนี้เลยนะครับ ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะครับ มาแล้วครับนี่ มาแล้วเสียบ
เอาหมาป่ามา
ครับเสียบเข้าไปเลยนะครับเสียบเข้าไปเลย นี่ก็เสียบเข้าไปอย่างนี้ครับ
ว้าว
นี่มันไปเสียบเฉยๆไม่มีอะไรครับเสียบเข้าไป
เจ๋งเลย
แต่มือเบาๆนะเดี๋ยวมันจะพัง ต้องแบบใช้มือทั้งในดันด้วยเพราะว่ามันบางๆนะครับแต่ว่าประกอบขึ้นแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง เนี่ยมันก็จะมีแม่เหล็กของมันอย่างเงี้ย
ว้าว
เนี่ยถามว่าแข็งไหมก็ดูเอาตามภาพนะครับ ตามภาพเอาแต่ไม่แน่ว่าประกอบขึ้นไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ทีนี้เอาตัวนี้ไปไว้นี่ก่อนทีนี้เอาล้อเลื่อนมาสิ ทีนี้เราจะลองขึ้นโครงดูนะครับทีนี้เจ้านี้จะมีประโยชน์ละ เดี๋ยวปรับมุมกล้องใหม่ครับ ตั้งกล้องมุมนี้น่าจะได้นะครับเดี๋ยวลอง เอาขึ้นมาดู โอ้ยเดี๋ยว
หนักไหมอ่ะ
ขึ้นมาดู อ๋อนี่เดี๋ยวดูดีๆครับตรงนี้นะครับมันจะประกบหน้าเห็นไหมครับ เราแค่ดันมันลงนะครับดันมันลงอย่างนี้นะครับแล้วก็ ใช้ตัวนี้เกี่ยวด้านล่าง อันนี้มันจะอยู่ด้านล่างนะครับเข้ารูอย่างนี้นะครับเข้ารูอย่างนี้ อย่างนี้
เจ๋ง นี่ตะกร้าเหรอ
เอาเข้ารูให้ได้นะครับนี่ปึ๊บแล้วก็บีบพับข้างบนนะครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
ใช่
เดี๋ยวได้อย่าเพิ่งบังเนี่ย มันจะมีรูเอาสอดเข้าไปอย่างนี้แล้วก็พับขึ้นมานะครับ
เอาไว้ล็อกใช่ไหม
นี่ครับไว้ล็อกครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับทางนั้นน่ะ อย่างนี้ครับ
ทางนี่
ลบกล้องก่อนลบกล้อง นี่มันจะมี ตะขออย่างนี้ครับตะขอ เราเสียบเข้าไปในด้านล่างก่อน
อย่าไปหนีออกบ้านนะ หนีออกบ้าน
นี่ด้านล่าง
ตากับยายไม่ได้เดี๋ยวหนู
ดูใกล้ๆดูใกล้ๆเดี๋ยวหลบก่อนดันขึ้นไป ดับบังแล้วนะบังกล้องมองไม่เห็นเลยทำไม อ้าว นั่นแหละ
อะไรเนี่ย
โอเคเนี่ย
อะไรจะได้
นะครับก็จะกลายเป็น แข็งขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะครับมันพอมีตัวยึด นะครับนี่เดี๋ยวเราหลบก่อนนี่ครับด้านในก็จะประมาณนี้
นุ่นจ้ะ บุญญานั่งลง
เอาไว้ใส่
ตัวเนี่ย
เสื้อผ้าก็ได้นะใส่เสื้อผ้าได้เพราะเป็นพลาสติก
นั่งลงหน่อยเนาะ
ใส่เสื้อผ้าเด็กใส่อะไรพวกนี้นะครับได้
พี่บุญญาเนี่ย
นี่ครับ
ทำมาไม่เห็นตัวพี่บุญญาเลยไปนั่ง
นี่ ทีนี้เดี๋ยวเราจะประกอบอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาประกบเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูข้อสรุปเดี๋ยวไปชมกัน ครับมาทีนี้เราก็จะมา ขึ้น อีกชั้นหนึ่งครับ นี่ครับไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะแข็งแรงมากแค่ไหนนะของราคาถูกแม่บ้านอยากได้ก็เลยมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เพื่อ ในภาพรีวิวของ Shopee นะจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ที่เรารีวิวให้ดูนี่ก็คือรีวิวให้ดูแบบชัดๆไปเลยนะครับนะ ด้านเนื้อพลาสติกด้วยนะครับนี่ นะครับก็ไม่ได้หนามากอะไรนะครับเนี่ยก็ดูเอาแล้วกันนะทีนี้ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม นี่ก็ยังเหมือนเดิมก็ ใส่มันเข้าไปแล้วก็ ติดยึดนะยึดชั้นบนกับชั้นล่างติดกันนะครับ ยึดชั้นบนกับชั้นล่างติดกัน ก็ ทำ ง่ายๆครับไม่ยากครับนะไม่ยากแต่อยากประกอบให้ดูเผื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจของ หลายๆท่านนะนี่หลายๆท่าน เรียบร้อยแล้วนะ สามารถยกได้3ชั้นเลย มีชั้น1ชั้น2ชั้น3มีล้อนะครับนะมีล้อแล้วก็อันสุดท้ายแผ่นนี้ครับ แผ่นประกบด้านบนนะ ก็แค่ ยัดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับยัดเข้าไปเหมือนเดิม และที่สำคัญก็ล็อกเหมือนเดิมอีกต่างหากนะครับก็ไม่ยากอะไรนะครับ ไม่ยากเหมือนกันไม่ยากเหมือนเดิม <laughs> ก็ค่อนข้างไม่ซับซ้อนแต่ตอนแรกอาจจะมึนๆงงๆนิดหน่อยเพราะว่าเราก็ไม่เคยเห็นส่วนประกอบของมันนะครับเนาะ เราก็อาจจะดูนั่งดูคู่มือสักแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ผมว่าประกอบเลยก็ได้ไม่ได้ยากอะไรเสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะ ก็กดลงอีกหน่อยนะครับ เพื่อให้มันเข้าล็อก สำหรับด้านบนกดอีกหน่อยนี่เห็นไหม ถ้ากดลงมันก็จะลงล็อกพอดีนะครับอ่ะ เนี่ยครับประมาณนี้ครับตู้ครับ เปิดฝาได้ครับ เดี๋ยวจะพยายามตั้งกล้องให้มองให้เห็นทั้งหมดนะครับอ๋อมุมนี้ก็เห็นทั้งหมดแล้วล่ะนะ <laughs> เห็นทั้งหมดแล้วเป็นไงบ้าง เดี๋ยว อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวผมจะไปหมุนให้ดูนะครับหมุนให้ดู มุมนี้ก็เห็นทั้งหมดแล้ว นะก็ตามสภาพตามราคานะครับนี่ครับ ครับด้านหลังก็ประมาณว่าเป็นตู้พลาสติกทึบนะครับ ข้อให้ดูด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่า บางคนเนี่ยถามว่ารีวิวเพื่อให้อยากจะซื้อจริงๆก็ไม่ครับให้เห็นตามสภาพก็ดีครับเนี่ยเห็นตามสภาพ ก็สวยน่ารักดีนะสำหรับผ้าเด็กนะครับนะเสื้อผ้าเด็ก เนี่ยเก็บอันนี้ก็ได้นะเก็บ อย่างอื่น <laughs> เก็บอย่างอื่นก็ได้นะครับไปเป็นตู้ ขนมของเด็กก็ได้นะนี่ อย่างเงี้ย เนี่ยเอาไว้ อันไหนที่มันไม่ได้หนักมากใส่ได้ครับนะประมาณนี้ครับ ดูเอาก็แล้วกันนะครับสวยไม่สวยประการใด ก็ลองดูก็แล้วกันนะครับนะสำหรับคนที่ คิดอยากจะได้แต่ ยังตัดสินใจไม่ได้ก็ดูคลิปเราไปก่อน นะครับดูคลิปเราไปว่ามันจะทำให้ท่านพอใจกับสินค้าที่จะเลือกไหมนะครับ นะครับตู้นี้ก็จะประมาณนี้นะครับตู้นี้ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้างในก็ท่านก็จะเห็นแล้วล่ะข้างในก็จะเป็นพลาสติกเอง เป็นที่กั้นเฉยๆไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูอีกตู้หนึ่งครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะ ไปประกอบให้ดูส่วนตู้นี้จอดไว้แถวนี้ก่อน วันนี้คลิปนี้จะยาวหน่อยนะใครที่ไม่อยากชมก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าใครอยากชมก็มาดูกันได้เลยนะครับมาชมมาดู ได้คลิปยาวๆมีเวลาดูกันไหม ถ้ามีเวลาก็มานั่งดูกันนี่ครับ อุปกรณ์อันนี้ก็น่าจะฝาบนเหมือนเดิม ฝาบนก็ทิ้งไว้ทางโน้นก่อนนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น ฝาเล็กๆครับไม่รู้อะไรฝาลิ้นชักหรือเปล่าเหมือนกันเลย นี่ เยอะแยะเลยโอ้โหนี่น่าจะประกอบยากนะ หรือจะแยกเป็น EP ดีเนาะนี่เนาะ โอ้เฉพาะฝาลิ้นชักเนี่ยแบบเยอะมากเลย ดูเนี่ยสับสนได้เลยเนี่ย ดูมีกุญแจด้วยกุญแจล็อกอีกต่างหากโอ้สงสัยจะต้องแยกแล้วล่ะครับพี่น้องแยกเป็น EP ดีกว่าครับ ดูน่าจะสับสนน่าดู เดี๋ยวเราแยกเป็น EP ครับนะ โอเคนะคลิปนี้เราเอาตู้ เดี๋ยวเอาตู้นี้มาปิดคลิปดีกว่านะตู้นี้มาปิดคลิปโอ้มันค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวตู้นี้มาปิดคลิปก็เห็นค่าหน้าค่าตาไปแล้วนะครับ ก็ เห็นหน้าค่าตาไปแล้วก็เป็นไงกันบ้าง ถูกใจกันไหม ถูกใจก็ กดลิงก์ซื้อไป ถ้าไม่ถูกใจก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะตัดสินใจเลือกกันนะเนาะเรามารีวิวให้ดูเนี่ยแบบเต็มที่เลย เนี่ยเอาไว้ใส่เสื้อผ้าได้อยู่นะครับ เสื้อพวก เสื้อของเราอ่ะ ถ้าเป็นของผมเนี่ยหมดเลย หมดพอดีครับหมดพอดี มีล้อด้วยก็โอเคนะครับสำหรับตู้ <laughs> พลาสติกเนาะ เอาละครับคลิปนี้แค่นี้นะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิป เดี๋ยวถ่ายที่นี่เหมือนเดิมแหละเมื่อกี้เนี่ยที่เลือกมามันน่าจะซับซ้อนนะครับน่าจะซับซ้อนซ่อนเงื่อนซะเหลือเกิน เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีแล้วกันไปคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ